ขั้นตอนการสมัครและเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Ursa Shop
เข้ามาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เออร์ซ่าแอป ดอท คอม คลิกปุ่มเริ่มต้นใช้งานฟรี ใส่ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน และยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นคลิกเครื่องหมายถูกที่ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ คลิกเครื่องหมายถูกที่ reCAPTCHA เพื่อยืนยันว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ คลิกปุ่มสมัครใช้งาน ท่านจะได้รับอีเมล คลิกลิงก์เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ล็อกอินเข้าสู่โปรแกรม ล็อกอินแล้วจะต้องเลือกว่าจะสร้างบริษัทใหม่ หรือเข้าร่วมกับบริษัทที่มีอยู่แล้ว คลิกปุ่มสร้างบริษัทจะพบกับหน้าเปิดร้านค้า ให้ใส่ข้อมูลร้านค้าให้ครบถ้วน โปรแกรม Ursa Shop จะใช้ชื่อที่อยู่และข้อมูลนี้ในการพิมพ์เอกสารต่างๆ พร้อมกับใช้เป็นข้อมูลของร้านค้าที่แสดงในแอปพลิเคชัน Ursa Car อีกด้วย ส่วนด้านล่างจะสามารถติ๊กเพิ่มข้อมูลตัวอย่าง ในกรณีที่อยากมีข้อมูลที่ครบถ้วน เพื่อช่วยให้การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Ursa Shop ได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึก หากต้องการเพิ่มข้อมูลตัวอย่างในภายหลัง ให้ไปที่เมนูตั้งค่า Ursa Shop ข้อมูลตัวอย่าง คลิกสร้างข้อมูลตัวอย่าง
เพียงเท่านี้ก็สามารถเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Ursa Shop ได้ทันทีเลยค่ะ